สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอไอเทมที่สาวๆไม่ควรพลาดเวลาออกไปแคมปิ้งนะคะ นี่ก็คือ FLEXTAIL Tiny Repeller S รุ่นนี้นะคะก็เป็นโคมไฟ 2 in 1 นะ สามารถที่จะเป็นโคมไฟได้ด้วย แล้วก็กันยุงได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในว่ามีอะไรบ้างนะคะ เป็นไอเทมที่สาวๆเวลาไปแคมป์ไม่ควรพลาดนะคะ หรือว่าเราไม่ได้ไปแคมป์เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ในบ้านหรือว่า นั่งปิ้งย่างข้างบ้านอะไรอย่างนี้ก็ใช้ได้นะคะเดี๋ยวให้ดูตัวกล่องนะคะนี่ตัวกล่องก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ แบบนี้เลยสวยมากสีที่ยูได้เนี่ยก็จะเป็นสีทรายนะคะ สีน้ำตาลอ่อนนั่นเองนะสีที่แบบยูชอบมากนะคะยูคุมโทนเวลาแบบยูไปแคมป์อะไรเงี้ยยูชอบคุมโทนสีนี้มันดูแบบ สบายตาดี อันนี้ก็ขึ้นกับความชอบนะยูก็มีโทนดำนะแต่ว่าความรู้สึกยูชอบแบบโทนครีมนะคะ มากกว่านะอ่ะ เรื่องนอกเรื่องแล้วเดี๋ยวเรามาดูข้างในนะคะว่า เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวดูข้างนอกก่อนนะคะ อันนี้คือตัวกล่องนะ ตัวกล่องเนี่ยจะเป็นแบบกันกระแทกนะคะ แล้วก็จะมีแบบซิปแบบรูปแบบนี้สวยมากทุกคน แล้วก็มีสายคล้อง เกี่ยวได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวลองเปิดมาดูนะคะ ข้างในเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ จะมี สายชาร์จนะคะ มีคู่มือ แล้วก็มีตัวของ นี่เลยไอเทมที่เราจะมารีวิววันนี้นะคะ ก็เป็นยูใช้ไปแล้วนะคะ หลายครั้งแล้วนะ อันนี้นะคะ ก็ดีมากเลยนะ เดี๋ยวให้ดูว่าไม่เชื่อนะ อันนี้จะเป็น ในส่วนของ ที่ยูใส่กันยุงนะตัวนี้นะคะ เป็น Art Made นะอันนี้ ถ้าเราใช้เนี่ยมันจะเป็นแบบเริ่มเป็นสีแบบสีขาวแล้วนะ เดี๋ยวยูรีวิวอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวมาดูในตัวเครื่องกันก่อนนะคะ แข็งแรงมากทุกคน อันนี้ตัวเครื่องแข็งแรงมากเลยนะคะ ขนาดเนี่ยความสูงเนี่ยจะอยู่ที่ 14.4 นะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะจะอยู่ที่ 3.6 เซนนะคะ น้ำหนักเพียง 151 กรัมเท่านั้นนะทุกคน บรรจุขนาดแบตเตอรี่ 4,800 มิลลิแอมป์นะคะ เดี๋ยวเรามาดู ตัวเครื่องนะคะ จากตัวเครื่องนะคะ ตรงนี้นะก็จะเป็นช่องใส่อาร์ตเมดนะคะ 2 ช่องนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องชาร์จไฟ แล้วก็มีสถานะแบตเตอรี่ 4 ช่องค่ะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็จะมีปุ่มเปิดเครื่องนะคะ เดี๋ยวยูจะสอนวิธีการใช้อีกทีนึงนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิด กันยุงนะคะ ตรงนี้แข็งแรงมากทุกคนนี่กันกระแทกได้ด้วยนะตัวนี้ แล้วก็มี FLEXTAIL ตรงนี้นะคะนี่ 150 กรัม ตรงนี้ แล้วก็กันน้ำได้ด้วย IPX5 นะคะ แล้วมาดูตรงท้ายนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมี แม่เหล็กตรงนี้เราสามารถที่จะ ดูดกับเหล็กได้เลยนะ แบบเราไม่ต้องแขวนก็ได้นะคะ ดูด กับตัวของเสาทาร์ปได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เขาจะมีเกลียวให้นะคะ เกลียวเนี่ยเราสามารถที่จะใช้กับขาตั้งกล้องก็ได้นะ หรือว่าเป็นขาตั้งโคมไฟก็ได้นะคะ เพียงแค่หมุน อย่างนี้นะคะ แล้วก็ นี่เลยนะคะ สวยมาก นี่ สวยมากยูชอบแบบนี้นะ มันดูแบบ เหมือนไวน์อะ ใช่ไหม นี่นะคะ แล้วก็ สามารถที่จะแขวนแบบนี้ได้นะคะ นี่สวยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานนะคะว่าใช้งานเป็นยังไงนะคะ วิธีการใช้งานนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากโหมดไฟก่อนนะคะ โหมดไฟเนี่ยเขาจะมีทั้งหมดด้วยกัน 4 โหมดนะคะ โหมดแรกเนี่ย ให้เราคลิก 1 2 นะคะ เป็นการเปิดนะ คลิกต่อกันนะคะ 1 2 อย่างนี้นะคะ ก็จะเปิด อันนี้เป็นโหมดไฟโหมดแรกนะคะ โหมดไฟโหมดแรกเนี่ยมีความสว่างอยู่ที่ 50 ลูเมน ใช้งานได้ 40 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็โหมดที่ 2 ค่ะ คลิกอีกครั้งหนึ่งอย่างนี้ ก็จะเพิ่มความสว่างมาอยู่ที่ 200 ลูเมน ใช้งานได้ 20 ชั่วโมงนะคะ ต่อไปค่ะ โหมดที่ 3 ก็จะเพิ่มความสว่างมาอีกนะคะ เป็น 400 ลูเมน ใช้งานได้ 10 ชั่วโมงต่อเนื่องนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นโหมดที่ 4 คลิกอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เขาจะมีความสว่างจากน้อยไปมากนะคะ แบบค่อยๆสวิงขึ้นลงอย่างนี้นะคะ แบบนี้เลยนะ ถ้าเราเปิดอีกปิดกดอีกรอบนึงนี่ก็จะเป็นการปิดโหมดไฟไปเรียบร้อยนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูในส่วนของโหมดกันยุงนะ โหมดกันยุงเนี่ย คลิกเหมือนกันเลยค่ะ 1 2 อย่างนี้นะคะ ไฟสีเขียวเนี่ยเป็นการแสดงสถานะเป็นโหมดแคมปิ้งค่ะ ป้องกันได้ 10 ฟุตนะคะ ใช้งานได้ ยาวนานถึง 20 ชั่วโมงเลยนะคะ ต่อไปคลิกอีกทีนึงค่ะ เป็นโหมด outdoor นะคะ ป้องกันได้ 20 ฟุตค่ะ ใช้งานได้ 10 ชั่วโมงนะคะ ต่อไปค่ะ คลิกอีกทีนึง ปึ๊บ เป็นสถานะไฟสีแดงนะคะ เป็นโหมดซูเปอร์ค่ะ ป้องกันได้ 40 ฟุตเลยนะคะ ใช้งานได้ 5 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวใส่ยากันยุง <laughs> ใส่อาร์ตเมดนะคะ เรียกยากันยุงง่ายๆดีนะคะ ใส่อาร์ตเมดไปนะคะ อันนี้อาร์ตเมดก็ ใช้ของ FLEXTAIL ก็ได้ หรือว่าของอาร์ตเมดอันนี้ก็ได้นะคะ นี่ก็ ฉีกมาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวสอนวิธีใส่ อาร์ตเมดก่อนนะ นี่ก็เสียบเข้าไปเลยนะคะ เสียบอาร์ตเมดเข้าไปอย่างนี้เลยนะ หรือว่าเราจะใช้ของ FLEXTAIL เลยก็ได้นะ อันนี้ ในร้านเขาจะมีขายแยกนะคะ หรือว่าขายเป็นชุด อันนี้ก็ขึ้นกับว่า เราจะสั่งแบบไหนนะ เราสามารถที่จะสั่งแยกก็ได้ หรือว่าสั่งเป็นชุดก็ได้นะคะ นี่ อันนี้เนี่ยยูลองมาแล้วนะคะ จากยุงเยอะๆเนี่ย ถามว่ายุงเนี่ยกันได้หมดเลยไหม ก็อาจจะมีบางตัวที่แบบแข็งแรงมากๆ อาจจะบินแบบมาป้วนเปี้ยนบ้าง แต่ว่าน้อย คือแบบน้อยลงมากๆนะคะ กันยุงได้จริงนะคะ แล้วก็ สามารถที่จะพกพาได้ความสว่างเนี่ย เดี๋ยวยูลองไปดู นะคะ ภาพตัวอย่าง ความสว่างจากมืดๆนะคะ แล้วก็เปิดไฟเนี่ย สว่างมากๆเลยนะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ นี่นะคะ สว่างอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยยู ลองใช้แล้วนะคะ ถ้าใช้ไปแล้วเนี่ย จะมีความแตกต่างเห็นไหม เนี่ยในส่วนของใช้แล้วจะเริ่มเป็นสีขาวนะคะ เมื่อขาวหมดปุ๊บเราก็สามารถที่จะเปลี่ยน แผ่นใหม่ได้เลยนะคะ แบบไม่ต้องถอดนะ ไม่ต้องถอดก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่เปิดโหมด เราจะเปิดโหมดแคมปิ้งอย่างเดียวก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องถอดเข้าถอดออกนะคะ ก็เสียบ คาไว้เลยนะ เพราะว่ายูลองใช้แล้วนะ ยูก็เสียบคาไว้อย่างนี้แหละ เขาจะมีความกลิ่นหอมอ่อนๆของคล้ายๆยากันยุงอะแต่ไม่ได้กลิ่นฉุนเท่ายากันยุงนะ เป็นกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ความร้อนเนี่ยเขาจะทำไฟได้ถึง 165 องศาเลยนะคะ ในเวลาไม่ถึงนาทีนะ อันนี้นะคะก็คือว่าเร็วมากๆเลยนะคะ หรือว่าเราสามารถที่จะใช้2โหมดพร้อมกันได้นะทุกคน แต่ว่าแบตอาจจะหมดเร็วนิดนึงนะ นี่ แล้วก็นี่ double click เนี่ยเห็นไหม ก็จะเป็นสถานะไฟกันยุง ถ้าเราเปิดโหมดทำความร้อนเนี่ย ตรงนี้นะคะ มันจะเริ่มแบบ อุ่นๆนะ แต่ถ้าเราจับแช่ไว้เนี่ย มันจะร้อนเลยนะทุกคน มันจะร้อนเลยนะคะ ให้ยูเอานี่มาใส่ด้วยนะ สวยดีนะเนี่ย ดี ตรงนี้ได้อยู่นะอันนี้ ในส่วนของโคมไฟก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่กำลังมองหาโคมไฟแล้วก็เป็นกันยุงในตัวเนี่ย ตัวนี้เลยนะคะ ครบจบแข็งแรงทนทาน กันกระแทกด้วย กันน้ำได้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ แบตมีความจุตั้ง 4,800 มิลลิแอมป์ก็คือนานมากนะคะ ยูใช้เนี่ย เปิดแบบพร้อมกันเนี่ย 2 อย่างเนี่ยได้หลายชั่วโมงมากนะคะ หรือว่าเราจะแบบเปิดโหมดกันยุงอย่างเดียวก็ได้ หรือว่าเราจะเปิดโหมด ความสว่างอย่างเดียวก็ได้ หรือว่าเราจะเปิดทั้ง2โหมดเลยก็ได้นะคะ ก็คือครบจบตัวเดียวเลย ไม่ต้องพกอะไรไปเยอะแยะนะคะ แล้วก็รูปทรงสวยงามด้วย ใช้งานได้หลากหลายนะคะ เริ่มอุ่นๆร้อนๆแล้วนะตรงนี้ เนี่ยเขาจะมี ไฟเห็นไหมทุกคน เขาจะทำความร้อนอยู่นะคะ มันก็จะได้ กลิ่นหอมออกมานะคะ อันนี้สะดวกพกพาง่าย สาวๆไม่ควรพลาดนะคะ ไอเทมนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ใครสนใจนะคะ สามารถที่จะสั่งซื้อนะคะ ได้ที่ Intemall ได้ที่ Shopee Lazada Facebook หรือว่าเว็บไซต์ Intemall ได้เลยนะ